สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่ Steam Cyberpunk 2077 นะครับ
Good morning, Night City! Yesterday's body count lottery rounded out to a
อันนี้ก็จะเป็น part แรก PT แรกของผมนะครับ ที่ว่ามาเล่นเกม Cyberpunk นะครับ โดยที่ว่าเกมนี้มันรองรับภาษาไทยกับรองรับซับไตเติลไทยนะครับผมโดยที่ว่านี่ครับ แล้วก็เกมนี้ค่อนข้างที่จะออกไปในแนว 18 บวกนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีฉากไม่ใช่มีฉากวับแหวมแต่มีพวกอวัยวะเพศหรือว่าพวกนมอะไรอย่างเงี้ยมันโผล่มานะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนี่ยนะครับ อ๋อยังไม่ <laughs> อ๋อยังไม่เลิกเลยครับไม่ เอาละครับก็สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องโจนะครับ สวัสดีขอบคุณที่กดไลค์นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะทำการปิดเว็บแคมแล้วนะครับ เพื่อให้คน enjoy กับตัวเกมให้มากที่สุดที่จะทำได้นะครับผม ปุ๊บ ตาสีดำนะครับ เนื่องจากตอนบริษัทค่อนข้างที่จะ เราต้องเคารพกฎกติกามารยาทหน่อยนะครับ ฉะนั้นตาต้องเป็นตาแบบ default นะครับ ตา default นะครับผม คิ้วนะครับ จมูก ปาก ปิดฟีดคือที่อะไรวะ อ๋อ ข้างเหรอ โอ้ นี่ครับ นี่แหละคือผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลกนะครับ ต้องวินเทจนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากบริษัทเดี๋ยวนี้เขา allow ให้เราสามารถไว้หนวดได้แล้วนะครับ ไว้หนวดไว้เครานะครับ ฉะนั้นต้องวินเทจนิดหน่อยนะครับ ไม่มีนะครับ หน้าจะใสๆนะ เพราะว่าเนื่องจากค่อนข้างวินเทจนะครับ หัวนมมีนะ <laughs> รอยสักบนร่าง แต่เนื่องจากบริษัทส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เราใส่ชุดรอบตัวชุดอะไรนี้หมดแล้ว ฉะนั้นจะมีรอยสักก็เป็นเรื่องไม่ทำเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ แต่เนื่องจากขอแค่รอยสักมันไม่เยอะพอนะครับ ฉะนั้นผมจะเอารอยสักงูนะครับ แผลเป็นบนร่างกายอ่ะเขาอาจจะไปประสบอุบัติเหตุแบบผ่าไส้ติ่งมาอย่างเช่นผมนะครับ อันนี้คือรอยผ่าไส้ติ่งนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่อะความสามารถทางเทคนิคของคนบริษัทจะค่อนข้างสูงนะครับ ฉะนั้นพวกนี้จะค่อนข้างที่จะ balance กันนะครับความสามารถทางเทคนิคความใจเย็น แต่เนื่องจาก <laughs> คนบริษัทส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่ได้กินกาแฟตอนเช้ามาตาการตอบสนองจะต่ำมากนะครับ ฉะนั้นเอาคนนี้ผมจะขอสมมติว่าเขาไม่ได้กินกาแฟมาแล้วกัน แล้วก็ร่างกายเนื่องจากคนบริษัทนี่ร่างกายไม่น่าจะดีนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มต้นเกมกันเลยดีกว่านะครับ นี่เป็นไงเป็นไงสุดยอดหล่อหล่อเลยนะครับ เอา
V, you there?
Yeah. <coughs> Yeah. I'm here.
You all right?
<sighs> Fine. Just needed a breather.
Sounded like you...
ไม่ต้องห่วงกูหรอก
Don't worry about me.
กูดูแลตัว เองได้
I'll manage on my own.
Buena suerte.
คำว่าลากในภาษาใต้ในช่องที่สองหมายถึงอ้วกครับ ฮะจริงเหรอ หล่อลากหล่ออ้วกอ๋อไม่รู้อ่ะโทษทีน้องโจซ้ำใหม่เลยขอบคุณครับ โอเคครับตอนนี้คือเรามาใน route แบบ company นะครับหรือของบริษัทนะครับ เราเติบโตจากบริษัทนะครับเราไม่ใช่คนแบบพวกรักจ้าทั่วไปนะครับหรือว่าพวกเด็กแว้นธรรมดานะครับเราอยู่ในบริษัททำงานนะครับผม
Arasaka bodyguard shields the Emperor of Japan from an assassin's bullet.
ไปที่ ออฟฟิศของเจงกิน โอเคครับเรากำลังไปออฟฟิศของเจงกินนะครับไปกัน
2071.
I didn't know you were in Night City.
ทุกครั้ง ที่
How've you been?
มีคนทักหาผมอย่างเงี้ยผมจะบอกเฮ้ยกู
You know how it is.
จำมึงได้เว้ยเพื่อนแต่ว่าในหัวบอก
A week ago, I was still in Cape Town. I heard you're in counter intel.
ไอ้เหี้ยนี่มันใคร วะ
Must have a shit show on your hands right now after Frankfurt. Jenkins is your lead, right? Is he what everyone says he is?
กูเป็นเหมือนกับหนูไม่เหมือนกับเป็นลูกน้องเจงกินมากกว่า
Please enter the antechamber.
แบงค์หล่อกว่า <laughs> โหน้องโจโหพี่อุตส่าห์ โอ้ ตอนนี้เราเหมือนเราสแกนจากระบบนะครับอะไรอย่าง
Visitor authorization granted.
โอเค AI รับ
Are you online?
โอ้ ประชุมออนไลน์นะครับ Skype call นะครับแต่จอ
Have a seat, V. Be right with you.
Skype น่าจะใหญ่อยู่พอสมควร
We have to handle this voting issue before we lose our bases in the Sea of Clouds.
โอเค
They're about to begin. What's the situation?
เอาล่ะผมจะของเงียบนะครับให้ทุกคนตั้งตื่มน้ำกับเกมไป
Mm-hmm. Yeah, just as we thought. You know what to do. Start now.
ชื่ออะไรอ่ะ
Director Abernathy.
I watched the vote. What the hell was that?
A deep clean after the shit Frankfurt dumped on us. As we agreed, I got rid of the problem.
I told you to resolve the problem, not massacre the European Space Council. Do you understand what the cover-up will cost?
We would have lost the license. Now we gained a week.
เห
That's a win.
มือนคนที่เราคุย อยู่เนี่ยน่าจะเป็นเจ้าพ่ออะไรบางอย่างเจ้าพ่อของวงการนะ
Path of least resistance always. No nuance, has you written all over it.
ครับที่ว่ามีอำนาจสูงมากอำนาจเยอะมากในการทำอะไรบาง
We're not done talking about this.
อย่าง ไม่ใช่แบบพวกหนูตามไม่ใช่แบบพวกที่อยู่ตามพื้นนะครับเป็นพวก
Names of her closest associates. Driver, chief of security, lover, lover's husband, everything. Use it and make sure Abernathy won't be a problem anymore.
เนี่ยเหมือน ตอนนี้เหมือน เราจะทำหน้าที่เป็น
You said it.
hitman ให้เจง
I need to defend myself.
กินนะครับ เป็นคน แต่แล้วถ้าเกิดว่าผมปฏิเสธล่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับผม
What'll happen if I refuse?
Don't ask stupid questions. This isn't a request, V. We seem to understand each other. Take this, too.
มีเงิน ก้อนนะ
Use this money only. Find the right people for the job. No corporate affiliation. And for the core task, use someone you know inside out. Are we clear?
Yeah, I think we're clear.
Good. In that case, I'll await your report. And good luck with it. I have my AV waiting outside. It's yours to use.
มียาน AV
And don't disappoint me.
เอาละครับเราเหมือนจะมียานอะไรบางอย่างที่ทำให้เราสามารถขับไปได้นะครับ
Shit.
The world's going to tear us apart when the word gets around.
อู้
The world's never going to find out.
โอ้
Access granted.
ว้าว เอาว่ะทุกคนเราได้ขับยานแล้วครับหรือเปล่าวะไม่ใช่นี่วะอ๋อน่าจะเป็นเหมือนแท็กซี่นะครับแท็กซี่อวกาศ
Please provide your destination.
ไปบาลิซี่
Destination, Lizzie's Bar.
Noted. En route.
ขอเครื่องดื่มหน่อยต้องการเครื่องดื่มก่อนที่จะดูข่าวนะครับโอ้นี่มันค็อกเทลชั้นดีมันต้องดมหน่อยเปล่าวะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้มันต้องงี้ไปเปิดฟีดข่าวหน่อย
We have arrived at your destination.
Fuck's your problem, psycho suit? This look like a landing pad to you?
เออใจเย็นเพื่อน
Could have fucking crushed us.
เพื่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Out of my way.
What? Who the fuck are you to say that to me?
ใจเย็น calm down
Arasaka counter intel. We done here?
เห็นไหมครับ เรื่องทุกเรื่องไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องต่อยกันก็ได้นะครับ โอ้ย
Used to be our
มีฟักใส่เลยนะครับ
corpo. Fucking do whatever. Think the world's theirs.
Couldn't use the front door like everyone else.
พอดีกำลังรีบอยู่
I'm in a hurry, and you're wasting my time.
Gonna keep an eye on you.
<laughs> Yeah. Yeah.
Welcome to Lizzie's.
เฮ้ย
What's going on? What the fuck?
<laughs> เอ่อ
You don't come here often, do you? Four.
หน้าเขาอะสีหน้าเขา เริ่ม
Remember what happened in Mexico
ที่จะเครียด ขึ้นเรื่อยๆนะ
at the border? I peep one word.
I know, you saved my ass. If word about the cartels had gotten out.
มอง
But it didn't. And this won't either. That's why you came to see dear old Jackie.
ใช่เลย
Data shard. Take it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
What do you think?
Won't come cheap. It'll have to be done on the sly. No, they'll also take the fist they got gripping your balls. I don't know about you, but I'm pretty picky about who I let touch my balls. And Saburo and his matones, oh, they definitely do not make the cut.
Maybe someday. But for now, I'm still well within their reach.
You'll always be within reach. Always Hey, you lost? Got a problem?
V, is that right?
เอ่อเราเคยเจอกันหรือเปล่า
Did Jenkins send you? Don't believe I know you.
You don't, but we know you very well. Jenkins assigned you a task today. You'll share all the details with us.
เอ่อไม่เกี่ยวมึงนะเว้ยไม่ใช่เรื่องของมึงนะเว้ยไอ้สัตว์
No, don't believe I will. That's between me and Jenkins.
Ugh,
เออ
fuck!
How you feeling? Pretty sharp dive, huh?
เงินเราโดนโอนออกไปจาก
Your access to company networks is hereby revoked.
ธนาคารหมดเลยครับ
In 2 minutes, any company cybernetics in your possession will cease functioning. Give us the data you received from Jenkins. This will conclude termination procedures.
How the hell did you find out?
That is not your concern. The data, now.
เชี่ยพวกนี้มันรู้ได้ไงอ่ะ ต้องยอมยบชิคให้ว่ะ ทำไมแฟรงกี้ไม่ทำอะไรเลยอะครับ
Information's on the shard.
Smart choice.
We done.
With the formalities, yes. But I think Abernathy would gladly up our fee for ridding him of a piece of rot like you.
เชี่ย พวกนี้มันโดนจ้าง มาจากพวกฝั่งตรงข้ามที่เราใจฆ่าครับอาร์มเน ตี้
Stand up. You're coming with us.
ทำไมแฟรงกี้ไม่ทำ เลยแฟรงกี้เป็นเพื่อนเราไม่ใช่เหรอ
Come on, move it.
Men.
เออนี่ไงแจ็ค กี้
I think you fellas might have forgotten just how far from home you are.
นี่เอา แล้วครับแจ็คกี้มาแล้วครับ
Not sure this barrio's your style, let alone a healthy option. Queda claro.
Is that a threat?
เอ้ย เออแต่ว่ากูเสียหมดแล้วว่ะเสียเงินเสียทุกอย่างหมดเลยอะ
TT policy's gone, Jack. So are my biochem controllers, company pad. I mean, they've seized my bank account.
คือทุกคนจะที่เห็นนะครับ
Not frozen, seized.
ไอ้ที่เขาดึงออกไปจากหัวเราอะ คือ
Jesus, these fuckers move fast.
ทุกอย่างในชีวิตของเราทั้งบ้าน ทั้ง
You sure you feel okay, though?
รถทั้งธนาคารทั้งงานเราเลยครับคือตอนนี้เราไม่มีเหลือแล้วนะครับ
I mean,
Give me a minute. Get my shit together. That'd be that, Jack. Just lost control of my life. Completely.
I'd say you got it back. You couldn't say no to them, so they said it to you. This is a turn for the better. You'll see. Besides, you haven't lost everything.
เออไม่
About to say I still have a friend?
ยังเหลือเพื่อนอีก สินะ
That's sweet.
<laughs> No, dumbass. You still got that wad for the hit job, don't you? Probably some fat-ass chunk of cha-ching. Just right for a new start. That's right, fool. Buckle up.
เอาว่ะแจ็คกี้เป็นเพื่อนที่ดีนะ
Hey, you hearing all right?
เอาชิบหาย
Don't look so hot. V! V! Hey, hermano. Your new life, it starts now. We're in this building.
อ๋อโอเคไหมครับทุกคน
Probably crawling with the pendejos that kidnapped her.
ครึ่งปีถัด มานะครับ
Eyes and ears open, all right? Speaking of which, got you a little something. Militech training shard. In case you need to brush up on your dance moves. Down for some target practice in VR?
Not now, Jack. No time. Maybe later.
Sure, sure. Mañana. Mañana.
Let's do this.
ลุยกันเลย
Elevator, this way.
<laughs> มันใกล้ถึงจุดจบแล้วนะทุกคน <laughs> ทำไมผมรู้สึกเหมือนคำว่า Deja vu I has been here before I the sea
Target's Sandra Dorset. Target's Biomon went mute a couple hours back. Suspected abduction. Target could have possibly flatlined already. Not sure you're in time.
We're in time, Bug. We. Sure you're on phones, but that don't make you any less part of this squad.
Squad. Charming.
Calm the hell down, both of you. Almost there.
Yeah, Bug. You focus.
Looking for 1237.
โอเค เรามองหาห้อง1327นะครับ
Target should be inside, but I got zero eyes on her biomon.
เข้าไปข้างใน
Fingers crossed it's not too late.
คุณยายครับเข้าไปข้างในครับ คุณยายเข้าไปข้าง ใน
Ugh, I hate this life or death shit. Try hacking the door. Hurry. Think you can trip it on your own, V?
ได้เลย โอเค ตอนนี้มีของให้เก็บอยู่เยอะเหมือนกันนะ
Are we fucking late? Is that her? Is that our target, V?
ไม่น่าใช่นะ
Sandra Dorset's protected under Echelon 2 Corpo immunity.
ไม่น่า ใช่ เป้าหมายแล้วนะ
Our girl's top shelf. This one's packing black market Zetatech repros. Typical back alley fix-ups. Not our lucky gal.
โอเคครับ
Let's keep looking.
On your toes. More bodies incoming. They're almost on you.
These fucking screamers. Quiet, V. They're coming.
โอเคครับ
Chance.
เนื่องจาก โห เดี๋ยวเราจะลองเล่น stealth อยู่นะครับ ตอนนี้เสียงดังมากเลย เดี๋ยวเราจะดูว่ามีอะไรแฮกได้บ้างนะครับ โอเค มีลำโพงที่แฮกได้นะครับ โอเค ผมทำการแฮกลำโพงแล้ว เครื่องหมายอะไรเอ่ย
Shit, where the hell's our target?
Look around. Gotta be there somewhere.
โอเคครับผมว่าเราลองเข้าห้องไปห้องนี้ดูดีกว่า
Jesus fucking Christ.
Think I got her. Got our target.
We make it? She alive?
About to find out.
เดี๋ยวเราจะลองเช็ค biometer ก่อนนะครับ
Jacking in.
โอเคแผง biometer กำลังบอกผมว่าตอนนี้แซนด้าชื่อว่าแซนด้าดอเซนนะครับอายุ
Sandra Dorset, NC570442, Trauma Team Platinum.
29 มีแรงดันเลือด 77 46 มีความทำงาน 78ถึง
Platinum?
142 มีเกรดตัว
Shit. Trauma should have swooped in if she sneezed.
มีเกรดของแพทนัมนะครับไบโนยา 502 ตรวจสอบสำเร็จแล้ว
Guessing they jammed the transmitter, Sig.
ตอนนี้กำลังเหมือนกับกำลัง
Looking at a hacked Biomon,
เรียกตัว
firmware reconfig, or a neurovirus.
เรียกยาน เหลือเรียกยานพยาบาลมาอะไรบางอย่างแต่ว่าตอนนี้มันติด
Carajo, T-Bug. You ain't seeing this place.
อะไรบางอย่างที่ไม่สามารถเรียกได้นะครับ
Tubs, ice, hooks, and cleavers.
Scott Muncher's hack, huh? Got an idea. Check her neuroport. Find a shard.
คือตอนนี้ระบบมันติดอยู่ที่ว่ามันเรียก
Pull it.
รถพยาบาลมาไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองดึงชิปออกนะครับ
Found a shard. Removing now.
Check the Biomon.
เหมือนเป็นตัวปิดกั้งอะไร บางอย่าง
Anything change?
Greetings, Sandra.
โอเค reboot ได้
If you are conscious, assume recovery position now.
แล้วครับ
An emergency evacuation unit has been dispatched and is due to arrive at your location in 180 seconds.
โอเคมันส่งสัญญาณเรียก รถพยาบาลมาแล้ว 190 วิ
Biomon claims Trauma will be here in 3 minutes.
Your premium plan will cover 90% of the projected costs of your rescue and treatment.
Ay, pobrecita. Let's get her off that ice.
Oh, fuck.
She's flatlining.
V, need to know what's going on.
Jackie, air hypo. Fuck, this is bad.
Hey, catch, vato!
โอเคเหมือนเราช่วยเธอไปได้อยู่แล้วนะครับ
I think... Holy shit, it worked.
Fuera, cabrón. Get her outside. Fuera, get her out. Terrace.
Landing. Stand clear. Initiating security protocol. Follow all instructions. Place the patient on the ground.
5 steps back. Now. TT-133 to control. Patient NC570442 secure. Stimulants being administered. 70 milligrams dopamine, 110 norepinephrine, 800 fibrinogen.
Let's get out of here. Elevator gets us to the garage direct.
Good work. Shit show's over. Cutting my wires now. See you in the near future.
Listen, mano, I got this thing. Mind if I borrow your wheels? I got a date with Misty, but <laughs> I can't take the metro. How's it gonna look for me?
Won't leave you hanging, Jack. But don't get used to it.
You're saving my ass, V. Thank you. How about I drive you home, huh?
She's all yours. I'm beat as it is.
Oh, almost forgot. Should get Wakako on the hollow. Tell her the job's done.
<clears throat> V, how did it go? Our client is alive and well.
Relatively well. Trauma team took her off our hands. She'll recover.
Splendid. Your payment awaits you.
ผีแจ็ค กี้
Ready to come and grab whenever you like, even right away.
ใช่ ครับ ใช่ครับน้อง โจพี่แจ็คกี้มาเดินทะลุพี่แล้ว ล่ะ
But I guess home is the only place you wish to be now.
แต่พี่ พยายามนิ่งไว้ โอเค
The NCPD has surrounded Watson. The district is closed. If you're to make it past the cordon, you must move fast.
Thanks for the heads up. Swing by to see you later.
โอเคครับ
Word's out the NCPD's gonna...
I'm driving.
<laughs> รถรัวชั้นดาวเกรด กูไหว้ละกูไหว้ละกูไหว้ละกูไหว้อย่าเดจาวูใส่กูเลยนะอย่าเดจาวูใส่กูอย่าเดจาวูใส่กู มันชอบด่าผมว่าเก๋ไอ้เหี้ยอะไร
Can't stop digging Night City.
City like any other, just bigger.
Nah, mano. Not just any other city. Morgan Blackhand, Andrew Weyland, Adam Smasher. Legends are born here.
ไม่